ครับสวัสดีครับนี่ขึ้นต้นด้วยบรรยากาศอย่างนี้เป็นไงสวยงามไหมครับเดี๋ยวค่อยบอกนะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงผมจะพามาเที่ยวชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงจากผมบอยเศรษฐีนาคราชช่องบอยเศรษฐีนาคราชนะครับช่องที่ รีวิวอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทย3 ปีซ้อนนี่ ให้ดูก่อนให้ดูบรรยากาศก่อนเห็นหุบเขาอันนี้เขาเรียกว่าเขาแยงนะเป็นเขาลูกเดียวนะครับไม่เป็นเขาไม่ใช่เทือกเขานะเพราะฉะนั้นน้ำป่าไหลหลากไม่มีที่เห็นน้ำนี่คือฝนมันตกนะแล้วมันก็เป็นที่เก็บน้ำนะครับ ผมจะพามาชมนี่ที่ติดอันนู้นขายไปแล้วนะที่เห็นในล้อมรั้วเนี่ยขายไปแล้วนะครับผมอยู่ที่อำเภอ ห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีห้วยกระเจาเนี่ยมันติดสุพรรณนะครับมันไม่ได้ไกลมากติดอำเภออู่ทองห่างจากกรุงเทพ120 กิโลเองเนี่ยแปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยยันพุ่มไม้นู่นเลยหมดเนี่ย11 ไร่1งานกว่าๆเนี่ย11 ไร่1งานกว่าๆขายยกแปลงนะครับขายยกแปลง 2.1 ล้าน2.1 ล้านเฉลี่ยไร่ละ 200,000 ประมาณนะ 200,000 ต้นๆนี่มีแมคโครทำงานด้วยเขากำลังปรับพื้นเห็นไหม อันนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับโฉนดอยู่ในมือผมนี่แหละอยู่ในรถนี่เลยนะครับขอบเขตเราคร่าวๆก่อน ลืมบอกไปแปลงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล80 กว่าเมตรเลยนะเกือบ90 เมตรจากธงนี่เห็นไหมธงเนี่ยตรงไปยังป่านู่นเลยอะที่มีต้นไม้ใหญ่ๆนะเป็นทุ่งหญ้าหมดเลยนะครับ แล้วก็ ติดรั้วเขาเลย แปลงที่เห็นไหมเขากำลังลูกค้าใจดีของผมนี่ซื้อไปแล้วนี่กำลังทำศาลาอยู่เลยซื้อไปแล้วนั้นรู้สึกจะ8 ไร่นะครับ8 ไร่ซื้อไปแล้วล้อมรั้วแล้วตรงนี้มีแบ่งล็อก9แล้ว9แปลงนะหมดเลยนะฮะใครคนจำได้ผมขายไปหมดแล้วนะ9แปลงมีเจ้าของหมดแล้วเตรียมปลูกบ้านเตรียมลงหลักปักฐานปลูกต้นไม้กันแล้วเนี่ยอันนี้ผมอยู่หน้าที่เลยนะครับอยู่ในที่เราหันหน้าออกมาทางที่ผมยืนเนี่ยหันหน้าเข้าภูเขาเนี่ย ทิศเหนือนะครับทิศเหนือนะครับ นี่เห็นไหมโหน้ำเต็มปิบเลยล้นยังถนนนะครับที่นี่น้ำไม่ท่วมนะน้ำไม่ท่วมห่างจากที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจาเนี่ย2 กิโลท่านขับตรงออกไปก่อน ปุ๊บตรงสุดนะเลี้ยวซ้ายปื๊ด เห็นเสาส่งสัญญาณ สูงๆได้ไหมนั่นแหละในตัวตลาดโรงพยาบาลสถานีตำรวจธนาคาร โรงอะไรทั้งหลายอะโรงพยาบาลอะไรทั้งหลายเลยนะอยู่ตรงนั้นทั้งหมดเลยนะครับประมาณ2 กิโลจากนี่ เนี่ยที่ผมบอกอะ11 ไร่1งานกว่าๆเนี่ย 2.1 ล้าน มีบัวด้วยเห็นไหม นี่ ถนน ข้อเสียก่อน ข้อเสียแปลงนี้คือถนนมันเป็นอย่างเงี้ย1 กิโลออกไปปากทางโอเคป่ะ1 กิโลน้ำไม่มีไฟไม่มีแต่เดี๋ยวก็มีเพราะมีบ้านคนมาอยู่แล้วเริ่มมีคนมาละ โอเคป่ะ อ่ะลองดูแล้วกันป่ะเรามาดูข้อมูลกันนะครับเข้าไปนี่มันไปได้อีกเรื่อยๆนะแต่ถนนมันไม่ดีนะครับถนนมันไม่ดีผมบอกไปแล้วนะ ธงนี่ เข้าไปเลยนะครับ ตกประมาณสัก โอ้300 กว่าเมตรนะ300 กว่าเมตรแล้วก็หน้ากว้างประมาณ50 เมตรไปยันชนรั้วเขาเนี่ย ภูเขาห้อมล้อมนะแล้วก็สายน้ำอย่างนี้เลย น้ำอย่างเงี้ยแสดงว่าท่านซื้อแล้วท่านมาขุดบ่อข้างในที่เราเนี่ยเก็บน้ำได้ที่เห็นบ่อลูกนี้นี่อยู่ในที่เราเลยนะนี่อยู่ในที่เราทางเข้าเลยนะฮะปากทางเข้าที่เลย เนี่ยครับ ไปเราไปดูกันนะครับเราไปดูกันเรื่อยๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับชอบไม่ชอบลองดูเห็นหุบเขาไหมเดี๋ยวให้ดูหุบเขาอีกรอบนึงหุบเขาห้อมล้อมเลยวันนี้อากาศมันเปิดเลยมองเห็นนิดนึง เนี่ยอันนี้เรียกเขาแยงนะ ห่างจากกรุงเทพประมาณ120กว่ากิโลเดินทางก็ประมาณ2ชั่วโมงแล้วกันนะครับมาที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจาให้ได้บ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้อะ search หาเลยที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจาแล้วท่านก็หาพิกัดแล้วท่านก็บวกมาอีกสัก2กิโลก็ถึงแปลงนี้ นี่ อันนี้เป็นลูกค้าใจดีครับ ล้อมรั้วเรียบร้อยล้อมไปเมื่อสักไม่ถึง2อาทิตย์เองครับ เห็นไหมกำลังก่อสร้างลงมือเองเลยนะเนี่ย ไปเราไปดูที่เรา ท่านขับรถเข้าตรงเนี้ย ที่เราจดรั้วนี่เลยนะครับ ท่านก็ขับรถเข้าไป เนี่ยเข้าไปเถอะไอ้ที่เป็นทุ่งหญ้าทั้งหมดนี้ของเรานะทุ่งหญ้าทั้งหมดเลย ยันพุ่มไม้อะผมบอกแล้วยันพุ่มไม้ เนี่ยให้ดูบ่อนี้ก่อน เดี๋ยวป่ะ โอเคไหม บรรยากาศมันโอเคนะครับ ดินเป็นดินเขาเรียกว่าดินมันปูอะนะดินมันปูนะครับออกสีแดงๆนิดหน่อยนะครับ ขนาดรั้วเข้าไปเลยแต่ลูกค้า ใจดีท่านนี้ซื้อ8ไร่นะของเรา11ไร่ก็ถึงพุ่มไม้นู่นเลยนะครับ ไม่มีอะไรมันดูง่ายๆครับใครชอบก็ลองดูนะคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับ3 4 5 6 นาทีประมาณนี้ เนี่ย แล้วก็ตรงไป ไม่ยากแล้วครับ มองไปไกลๆท่านมองให้ทะลุนะท่านไปซูมดูนะฮะท่านเห็นเทือกเขาไหม นั่นนะเทือกเขาหมดเลยนะหุบเขาหมดเลยแต่มันติดปัญหาคือมันมีหมอกลงท่านซูมมาแล้วกันนะครับ ซูมให้สุดสายตา ภูเขา360องศา เนี่ย ยิ่งมาลูกนี้นะโอ้โหห่างจากนี่ประมาณสัก100 เมตรเนี่ย สบายนะครับ วิวสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินผ่าไปตรงกลางดูสักหน่อยที่แต่คงไม่เดินสุดที่หรอกนะ เพราะว่ามันไม่รู้จะเดินไปทำไมนะครับที่มันดูง่ายๆไงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ สนใจแปลงนี้ก็ 0983875209 0983875209 นะครับ ID ไลน์ผมก็ SIBOY เลข8 SIBOY เลข8ให้ดูดิน หญ้าหรือต้นอะไรผมไม่รู้แน่ใจนะอย่าไปตัดมันละกันเก็บมันไว้ดีกว่าเอาไว้คลุมหน้าดินนะ มันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหรอกครับมองอย่างนี้นะมันเหมือนมีความหนาแน่นมากเลยนะแต่พอมาดูใกล้ๆเห็นไหมมันมีระยะห่างของมัน ต้นอะไรใบม่วงๆเนี่ย ผมว่าแปลงที่ผมชอบอะ หลายท่านถามเอ้าชอบคุณบอยไม่ซื้อล่ะ โอ้ไม่ไหวครับ <laughs> ผมรีวิวเดือนหนึ่งเป็นร้อยๆแปลงนะครับถ้าชอบทั้ง100แปลงก็ไม่ไหวแล้วครับไม่รู้จะไปผลิตเงินที่ไหน <laughs> ผลิตเงินไม่ทันนะครับ นี่ ไม่รู้ต้นอะไรนะ เนี่ย ดอกม่วงๆเนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินไปนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะ9แปลงนี้ขายหมดแล้วนะครับ ที่ ห้วยกระเจานะครับนะเห็นอำเภอไหมล่ะที่ผมพูดเมื่อกี้ ใครมาอยู่นะสมมติมาอยู่นะไม่อยู่ก็ซื้อเก็บไปก่อนสมมติมาอยู่เนี่ยไม่สบายเข้าขับรถไปโรงพยาบาล2 นาทีก็ถึงไปสถานีตำรวจไปที่ว่าการอำเภอ ไปตลาดไปอะไรเนี่ยแป๊บเดียวเพราะมันใกล้ อ่ะเนี่ยฮะมันยังมีข้อเสียอยู่3ข้อในปัจจุบันก็อย่างที่พูดนะถนนน้ำไฟแค่นั้นเอง นี่ กลางคืนดาวแถวนี้สวยนะทำไมผมถึงรู้ผมเคยมารีวิวตอนเย็นแล้วมันกลับไม่ทันนะครับก็อยู่ตอนกลางคืนด้วยสวยครับมาตอนนั้นขึ้น15ค่ำนี่แสงจันทร์นี่โอ้โหสวยครับ เหมาะกับสร้างบ้านพักตากอากาศไว้ก่อนนะ เนี่ยเขาก็ล้อมรั้ว ของลูกค้าท่านนี้ท่านหน้ากว้างไงท่านก็เลยแคบแต่ของเราเนี่ยยาวครับประมาณ11 ไร่กว่าเกือบ11 ไร่ครึ่งอ่ะ11 ไร่1 งานกว่านะ ยันพุ่มไม้นะครับผมบอกแล้วยันพุ่มไม้นะครับ ตีกรอบไปเลยเนี่ย แมคโครเขามาปรับดินภูเขาโฉนดคุดแดงนะครับโฉนดคุดแดงนะครับแปลงนี้ใครซื้อนี่เดี๋ยวผมไปโอนด้วยแปลงนี้ไปโอนกันที่สำนักงานที่ดินบ่อพลอยนะห่างจากนี้15 กิโลนะครับเพราะแถวนี้ ห้วยกระเจานี่ไม่มีสำนักงานที่ดินนะเขารวมกัน2อำเภอเป็นที่เดียวนะครับใครมั่นใจดูปุ๊บจะจองปั๊บเลยก็ได้นะภายใน15 วันโอนนะครับภายใน15 วันโอนนะครับ ต้องเน้นอย่างนี้ก่อนนะฮะ อ่ะโอเคสมควรกับเวลาเป็นคลิปสั้นจริงๆนะครับไม่ได้อะไรมากก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับอย่าลืมนะครับแปลงนี้11 ไร่1 งาน ชอบไม่ชอบก็ลองดูนะครับแต่หมดหนี้2 ล้าน 1อ่ะโอเคโชคดีมีความสุขนะครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชใครมีหนี้หมดหนี้ขอให้หมดหนี้นะใครรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะรวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำซากเลยละกันโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ